ภายนอกตลาดดูสงบ แต่เบื้องหลังคือหม้อแรงดัน อารมณ์พุ่งสูงแต่กำไรยังแน่นิ่ง ตลาดกระทิงครั้งนี้กำลังอั้นพลังไว้เพื่อการปะทุครั้งใหญ่หรือเปล่า เขาบอกว่าประหยัดเงินได้หมื่นล้านดอลลาร์ แต่ บี บี ซี บอกว่าไม่ใช่เรื่องจริง การที่ Musk ถอยออกมาแบบนี้จะทำให้การปฏิวัติ Doge ดับลงพร้อมกับเขาหรือไม่ มิเล่พูดโหด แต่ Circle ลงมือเร็วกว่าคำพูด ห้าสิบแปด ล้านดอลลาร์ถูกล็อกทันทีในพริบตา Bybit ได้ใบอนุญาต MiCA อย่างเป็นทางการ เปิดเกมรุกตลาดยุโรปเต็มตัว ตั้งทีมในเวียนนา จับมือกับมหาวิทยาลัยผ่าน บี จี เอ วิสัยทัศน์ของ Bybit ไปไกลกว่าการเป็นแค่เว็บเทรด Matrix Chain สั่นสะเทือน วงการคริปโต นี่คือการลงทุนในบล็อกเชนหรือกับดักกลโกงกันแน่ เงินหาย สี่ร้อย ล้าน เหยื่อกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น ราย Matrix Chain จากเวียดนามกำลังเล่นเกมอะไรอยู่ รู้ข่าวสารคริปโตก่อนใคร ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆของ บี ที วี และมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ที่ Line Open Chat BTV Thailand วันศุกร์ที่ สามสิบ พฤษภาคม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาษาไทยของ Bitcoin ที วี คริปโตรายวัน กับผมเจ๊ผู้ดำเนินรายการ วันนี้เรามาดูข่าวสารตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาในวงการคริปโตกันครับ ดัชนี อาร์ ซี วี หรือ Realized Capitalization versus Market Value แบบมาตรฐาน หกสิบ วัน เป็นเครื่องมือที่ใช้วัดช่องว่างครับ ระหว่างมูลค่าตามราคาจริงของ Bitcoin กับมูลค่าตลาดรวม โดยจะปรับตามความผันผวนของตลาดครับ ถ้า อาร์ ซี วี พุ่งเกิน หนึ่งจุดเก้า นั่นคือสัญญาณเตือนว่ามีความเสี่ยงสูง การเก็งกำไรร้อนแรงเกินไป และแรงกดดันต่อการปรับฐานราคาก็เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญครับ ส่วน อาร์ ซี วี ในช่วง ศูนย์จุดสาม ถึง หนึ่งจุดห้า จัดว่าอยู่ในโซนกลางครับ ซึ่งหมายถึงตลาดค่อนข้างสมดุล และถ้าหากต่ำกว่า ศูนย์จุดสาม แปลว่าสถานการณ์ความเสี่ยงต่ำครับ ตลาดอาจจะกำลังถูกประเมินมูลค่าต่ำเกินไป หรือความเชื่อมั่นของนักลงทุนยังคงแข็งแกร่ง โดยในขณะนี้ครับ อาร์ ซี วี อยู่ที่ สองจุดศูนย์ห้า ซึ่งสูงเกินจุดเสี่ยง หนึ่งจุดเก้า อย่างชัดเจนครับ หรือพูดง่ายๆก็คือ ผู้คนกำลังแห่ซื้อกันอย่างหนัก จนราคาหลุดห่างจากมูลค่าที่ควรจะเป็นไปไกลพอสมควรครับ ซึ่งนั่นเป็นการเปิดหน้าต่างความเสี่ยงแบบเงียบๆ โดยจากประวัติที่ผ่านมาครับ ทุกครั้งที่ อาร์ ซี วี ทะลุ สอง Bitcoin มักจะปรับฐานลงประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าราคาจะร่วงทันทีนะครับ แต่ส่วนใหญ่มักจะเป็นการย่อตัวช้าๆ หรือเคลื่อนไหวแบบแกว่งตัวออกด้านข้างอย่างผันผวน ซึ่งไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็ตามครับ นี่คือสัญญาณเตือนว่าอย่าพุ่งตามราคามากเกินไป ถ้าคุณมีกำไรอยู่แล้ว อาจจะถึงเวลาที่ควรเก็บกำไรบางส่วนแล้วครับ อย่าถือเลเวอเรจสูงเกินไป และควรตั้ง stop loss ให้ชัดเจน แต่ถ้าคุณวางแผนลงทุนระยะยาว ก็ยังไม่ต้องรีบครับ ให้รอสัญญาณ on chain อื่นๆ เข้ามาสนับสนุนก่อนก็ยังทัน โดยสรุปง่ายๆก็คือตลาดอาจจะกำลังร้อนแรงครับ แต่คุณต้องใจเย็นเข้าไว้ มาดูอีกหนึ่งตัวชี้วัดสำคัญกันครับ นั่นก็คือ เอ็น อาร์ พี แอล หรือ Net Realized Profit and Loss ดัชนีนี้ครับจะช่วยให้เราเห็นว่ามีนักลงทุนในตลาดจำนวนมากแค่ไหนที่ล็อกกำไร หรือขายขาดทุนไปแล้ว ซึ่งถือเป็นเครื่องมือชั้นดีครับที่ช่วยบอกครับว่าตลาดกำลังเข้าสู่ช่วงเทขายทำกำไรก้อนใหญ่หรือไม่ โดยจากกราฟล่าสุดครับถึงแม้ว่า Bitcoin จะไต่ขึ้นระดับอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งทำให้ค่า เอ็น อาร์ พี แอล ขยับสูงขึ้นอย่างชัดเจนครับ แต่แรงขายทำกำไรก็ยังไม่ได้พุ่งถึงระดับสุดโต่งแบบที่เราเคยเห็นตอนตลาดถึงจุดพีคในรอบก่อนๆ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกันในอดีตครับ ตอนที่ Bitcoin แตะจุดสูงสุดของตลาดกระทิงในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ราคาราวๆ หกหมื่น ถึง หกหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ค่า เอ็น อาร์ พี แอล เคยพุ่งทะลุอยู่หลายรอบ แตะจุดสูงสุดกว่า หกพัน ล้านดอลลาร์ โดยเราเห็นการพุ่งของ เอ็น อาร์ พี แอล อย่างชัดเจนอีกครั้งครับ ในเดือนมีนาคมและพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งตรงกับช่วงพีคเฉพาะจุดของราคาตอนนั้นครับ แต่พอเข้าพฤษภาปีนี้ ค่า เอ็น อาร์ พี แอล แม้จะยังค่อยๆเพิ่มขึ้น แต่ก็เพิ่งอยู่แค่ราวๆ หนึ่งจุดหก พันล้านดอลลาร์เท่านั้นครับ ซึ่งยังต่ำกว่าจุดสูงสุดทางประวัติศาสตร์อยู่มาก โดยทั้งหมดนี้มันบอกอะไรกับเรา มันชี้ให้เราเห็นครับว่าตลาดยังคงอยู่ในโครงสร้างขาขึ้นอย่างมั่นคง นักลงทุนส่วนใหญ่ยังไม่ได้เร่งเทขายทำกำไรกันแบบจริงจัง และกระแสการเก็งกำไรก็ยังไม่ได้ระเบิดเต็มสูบนั่นเองครับ ความผันผวนในประวัติศาสตร์ของ Bitcoin เป็นตัวชี้วัดสำคัญครับที่ช่วยวัดความรุนแรงของการเคลื่อนไหวราคาในช่วงเวลาต่างๆ ซึ่งจะช่วยให้เรารู้ครับว่าตลาดกำลังอยู่ในช่วงภาวะบ้าคลั่ง การรวบรวมตัวหรือสงบเงียบ โดยตั้งแต่วันที่ สิบ พฤษภาคมครับที่ Bitcoin ทะลุและยืนอยู่เหนือระดับ หนึ่งแสน ดอลลาร์ ตลาดก็แทบจะนิ่งสงบครับ ราคาเคลื่อนไหวไปมาในกรอบแคบระหว่าง หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์ ซึ่งแสดงให้เห็นสัญญาณคลาสสิกของช่วงรวมตัวของระดับสูงครับ และไม่ใช่แค่ราคาครับที่นิ่ง แต่ความรู้สึกในตลาดก็เย็นลงไปด้วย และความผันผวนในประวัติศาสตร์ของ Bitcoin ก็ได้ลดลงมาจาก สองจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงแค่ หนึ่งจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งใกล้กับจุดต่ำสุดของปีนี้มากๆครับ ขณะที่ในเดือนมีนาคมมีความผันผวนเคยพุ่งถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ความร้อนแรงสุดๆ ฝ่ายกระทิงและฝั่งหมีสู้กันเต็มที่ แต่ในตอนนี้ครับจังหวะได้ช้าลงเท่าตัว เทรดเดอร์ส่วนใหญ่ครับเลือกนั่งข้างสนาม และเราก็ได้เห็นการจัดระเบียบพอร์ตใหม่อย่างเงียบๆ โดยที่ตลาดในตอนนี้ครับกำลังเข้าสู่ช่วงการแข่งขันอย่างสงบ ช่วงเวลาที่กิจกรรมดูเหมือนจะไม่หวือหวาครับ แต่พลังงานนั้นกำลังสะสมอยู่ใต้ผิวน้ำ และการผสมผสานระหว่างความผันผวนต่ำ บวกกับการเคลื่อนไหวแบบ sideway ก็มักจะเป็นสัญญาณเตรียมตัวสำหรับการระเบิดราคาครับ เพียงแค่มีนโยบายสนับสนุน หรือการเข้าซื้อจากสถาบันครั้งใหญ่ บิตคอยน์ครับก็อาจจะทะลุเพดาน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์ได้ในไม่ช้าครับ ซึ่งในตอนนี้ระดับ หนึ่งแสน ดอลลาร์ไม่ได้เป็นแค่ราคาธรรมดา แต่มันกำลังกลายเป็นจุดยืนทางจิตวิทยา และจุดยุดราคาที่มีคุณค่า โดยนักลงทุนหลายคนครับเริ่มเห็นพ้องต้องกันครับว่า Bitcoin ควรมีราคาขั้นต่ำที่เท่านี้ โปรดกดไลค์และกดติดตามครับเพื่อรับข่าวสารล่าสุดในวงการคริปโต บล็อกเชน และเหมืองขุดในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิก และรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกๆวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับ เมื่อเร็วๆนี้ครับ ทรัมป์ได้สร้างความฮือฮาอีกครั้ง โดยการโพสต์ข้อความในแพลตฟอร์มโซเชียลของเขาเองอย่าง Truth Social โดยระบุครับว่าเขากำลังแบกรับภารกิจจากพระเจ้า เพื่อทำสิ่งที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้ และในขณะเดียวกันครับ ผู้ใช้ในชุมชนก็สังเกตเห็นภาพกบเปเป้ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเหรียญมีมเปเป้ที่มุมซ้ายล่างของภาพครับ ซึ่งก็ได้ทำให้เกิดกระแสพูดถึงอย่างกว้างขวาง และส่งผลให้ราคาเปเป้พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วครับ โดยในขณะที่โพสต์ของทรัมป์กำลังเป็นที่สนใจ ก็ยังมีข่าวลือมาอีกครับว่า บางคนที่เคยเป็นเพื่อนมหาเศรษฐีของเขากำลังค่อยๆถอยห่างออกไป เหมือนกับละครในวังที่มีการพลิกผันอยู่ตลอดเวลา ทำให้ผู้ชมแทบไม่สามารถละสายตาได้เลยครับ
อีลอน Musk ได้โพสต์ข้อความอย่างมีนัยสำคัญบนแพลตฟอร์ม X เพื่อประกาศว่าเขาจะไม่รับบทบาทพิเศษในรัฐบาลสหรัฐอีกต่อไป โดยขอบคุณประธานาธิบดีทรัมป์ที่มอบภารกิจในการลดการใช้จ่ายของรัฐบาล ภายใต้โครงการ Doge เจ้าหน้าที่ที่ทำเนียบขาวยืนยันกับสำนักข่าวรอยเตอร์ว่า กระบวนการลาออกของ Musk กำลังดำเนินการอยู่ อย่างไรก็ตามยังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่า Musk อาจจะตัดสินใจถอดตัวจากโครงการ Doge เนื่องจากความขัดแย้งกับทรัมป์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เขาแสดงความผิดหวังต่อร่างกฎหมายการใช้จ่ายขนาดใหญ่ของรัฐบาล ในการสัมภาษณ์กับ ซี บี เอส ซึ่งถูกมองว่าเป็นสัญญาณของรอยร้าวในความสัมพันธ์ของพวกเขา
You know, I was like disappointed to see the massive spending bill.
ทรัมป์ได้จัดตั้งกระทรวงประสิทธิภาพของรัฐบาลหรือ Doge เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม โดยมีเป้าหมายในการปรับปรุงระบบการลดจำนวนพนักงาน และประหยัดงบประมาณครับ ซึ่ง Musk ก็ได้เข้าร่วมโครงการนี้โดยสัญญาว่าจะดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายในเวลา หนึ่งร้อยสามสิบ วัน แต่อย่างไรก็ตามครับ เมื่อครบกำหนด Musk ก็ได้ตัดสินใจถอนตัวออกจากโครงการนี้ โดยมีการวิจารณ์ครับว่าโครงการนี้มีการตัดงบประมาณอย่างรุนแรง และการปลดพนักงานจำนวนมากโดยถึงแม้ว่า Doge ครับจะอ้างว่าสามารถประหยัดงบประมาณไปได้ หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ต่อสัปดาห์ แต่การตรวจสอบของ บี บี ซี ครับกลับพบว่าไม่มีหลักฐานสาธารณะที่รับรองข้ออ้างดังกล่าว โดยการปลดพนักงานจำนวนมากก็ส่งผลกระทบต่อหน่วยงานกำกับดูแลครับ ซึ่งได้ทำให้การดำเนินงานของพวกเขาล่าช้า และในขณะนี้อีลอน Musk ก็ได้ถอนตัวออกจากโครงการ Doge ซึ่งก็ได้ทำให้โครงการนี้ขาดผู้นำครับ และยังคงไม่มีความชัดเจนครับว่าการปฏิรูปจะดำเนินไปต่อหรือไม่ ก็คงขึ้นอยู่กับว่าทรัมป์จะมีการปรับปรุงโครงการ Doge อีกหรือไม่นั่นเองครับ ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ เหรียญมีมที่ชื่อว่าไรบาได้ปรากฏตัวขึ้นอย่างไม่คาดคิด จากเดิมแทบไม่มีใครรู้จักครับ กลับกลายเป็นที่พูดถึงทั่ววงการ เมื่อประธานาธิบดีอาร์เจนตินาอย่างฮาเวียร์มิเล่ครับ ได้ออกมาโปรโมทเหรียญนี้อย่างเปิดเผยบน X โดยกล่าวว่านี่คือสินทรัพย์ที่มีศักยภาพ นี่อาจจะช่วยผู้ประกอบการพลิกฟื้นเศรษฐกิจชาติ ซึ่งพอคนในวงการคริปโตได้ยินว่าผู้นำประเทศออกมาหนุนขนาดนี้ก็ไม่รอช้าครับ ราคาของไรบ้าพุ่งทะยานในทันที มูลค่าตลาดพุ่งขึ้นเป็นหลายพันล้านดอลลาร์ แต่ความร้อนแรงก็อยู่ได้ไม่นานครับ หลังจากกระแสเริ่มซาลง ราคาของไรบ้าก็ร่วงไม่หยุดครับ และก็ได้ดิ่งลงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ผู้คนเริ่มตั้งข้อสงสัยครับว่านี่อาจจะเป็นแผนปั่นราคาแล้วเทขายหรือเปล่า โดยข้อมูลจากบล็อกเชนแสดงให้เห็นครับว่ามีกระแสเงินจำนวนมากไหลออกจากกระเป๋าเงินที่เกี่ยวข้องในช่วงที่ราคาพีค ซึ่ง Bubble Map ยังได้ออกมาโพสต์เปิดโปงครับว่าทีมไรบ้าอาจจะฉวยโอกาสเทขายตอนที่คนแห่ซื้ออีกด้วย จากเดิมที่เหรียญนี้ครับถูกขนานนามว่าเป็นผู้กอบกู้ชาติ ตอนนี้กลับกลายเป็นตัวแทนเรื่องฉาวของวงการบล็อกเชนอาร์เจนตินาไปซะแล้วครับ และดูเหมือนว่าสไตล์การบริหารแบบปั่นเหรียญพาเศรษฐกิจของมิเล่กำลังถูกย้อนศรอย่างจังครับ
ตามรายงานจากอาคาม่ามีกระเป๋าเงินบนเครือข่ายโซลานาจำนวน สอง ใบ ที่เกี่ยวข้องกับเหรียญมีมไรบราถูกตรวจสอบว่าถือครอง ยู เอส ดี ซี รวมกันเกือบ ห้าสิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งขณะนี้ถูก Circle อายัดไว้ตามนโยบายบัญชีดำ โดยหนึ่งในบัญชีถือ สี่สิบสี่จุดห้าเก้า ล้านดอลลาร์ และอีกบัญชีมี สิบสามจุดศูนย์หก ล้านดอลลาร์ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ของอาร์เจนตินาร่วมกับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายระหว่างประเทศได้เข้ามาตรวจสอบแล้ว และศาลได้มีคำสั่งอายัดสินทรัพย์อย่างเป็นทางการ โดยคดีนี้มีกำหนดพิจารณาในวันที่ เก้า มิถุนายนที่จะถึงนี้
งานนี้ดูเหมือนว่าประธานาธิบดีมิเล่จะเล่นมีมเหรียญเกินเบอร์ซะแล้วครับ จากที่เคยโปรโมทไรบ้าอย่างแรงบน X ว่าเป็นทางรอดของเศรษฐกิจประเทศ กลับกลายเป็นว่าราคาเหรียญพังยับ แถม Circle ยังได้อายัดกระเป๋าเงินโครงการ มูลค่าเกือบ ห้าสิบแปด ล้านดอลลาร์ในคราวเดียวครับ โดยเรื่องนี้ไม่ใช่แค่โปรเจกต์ล่มในวงการคริปโตแบบธรรมดาอีกต่อไปครับ เพราะการเคลื่อนไหวของ Circle ในครั้งนี้ทำให้ทุกคนได้เห็นครับว่าผู้ให้บริการ Stablecoin รายใหญ่สามารถดำเนินการบังคับใช้กฎหมายข้ามประเทศ และควบคุมสินทรัพย์ได้อย่างจริงจัง ซึ่งขณะนี้ครับคดีได้เข้าสู่ขั้นตอนทางกฎหมายแบบเต็มตัว ทั้งนักการเมือง คนในวงการคริปโต และนักลงทุน ต่างกำลังจับตามองกันอย่างใกล้ชิดครับ และอาจจะไม่ใช่แค่ทีมไรบ้าที่ต้องรับผิดชอบ เพราะมิเล่เองครับก็อาจจะถูกดึงเข้าไปผัวพันด้วย หรือถ้าให้พูดกันตรงๆก็คือ ดาราและคนดังควรคิดให้รอบคอบก่อนยุ่งกับเหรียญมีมเพราะแค่ปากไวก็อาจจะนำไปสู่จุดจบทางการเมืองได้แบบไม่รู้ตัว และไปว่ากันต่อในศาลในวันที่ เก้า มิถุนายนนี้ครับ ถ้าพูดถึง Bybit แล้วล่ะก็กระดานเทรดคริปโตเจ้านี้ถือได้ว่าเป็นรุ่นเก่าของวงการเลยก็ว่าได้ครับ เพราะได้เปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด โดยในตอนนี้ได้ย้ายสำนักงานใหญ่ไปอยู่ที่ดูไบ และมีปริมาณการซื้อขายพุ่งขึ้นเป็นอันดับที่สองของโลก ซึ่งเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับ แต่เส้นทางที่ผ่านมาได้นั้นไม่ง่ายเลยครับ โดยเฉพาะในด้านการปฏิบัติตามกฎระเบียบ ที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคมาไม่น้อย อย่างในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ เพื่อให้สอดคล้องกับกฎหมายมีกาของสหภาพยุโรป Bybit ถึงกับตัดสินใจปิดการสื่อสารกับผู้ใช้งานในเขตเศรษฐกิจของยุโรป หรือ อี อี เอ ชั่วคราวครับ เพื่อมุ่งมั่นกับการขอใบอนุญาตในออสเตรีย แต่เรื่องยังไม่จบดีก็โดนธนาคารกลางเนเธอร์แลนด์เล่นงานอีกรอบ เพราะไม่ได้จัดการเรื่องการลงทะเบียนให้เรียบร้อย จนได้ถูกปรับไปถึง สองจุดสองห้า ล้านยูโรครับ โดยข้อหาไม่ปฏิบัติตามกฎต่อต้านการฟอกเงิน และการสนับสนุนการก่อการร้าย แต่ Bybit ก็ไม่ใช่บริษัทที่ยอมแพ้ง่ายๆครับ แม้จะโดนปรับก็ยังเดินหน้าปรับปรุงธุรกิจควบคู่ไปด้วย แม้จะมีสะดุดอยู่บ้างครับ แต่ก็ยังมุ่งหน้าสู่เส้นทางการเป็นแพลตฟอร์มที่ถูกต้องตามกฎหมาย และในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าเริ่มจะได้รับความสนใจจากหน่วยงานกำกับดูแลมากขึ้นเรื่อยๆ ฟ้าหลังฝนเริ่มสดใสโดยในตอนนี้ครับก็ต้องรอดูกันว่า ครั้งนี้ Bybit จะลงหลักปักฐานในตลาดยุโรปได้อย่างมั่นคงจริงหรือไม่
ข่าวล่าสุด Bybit ได้รับอนุมัติจากหน่วยงานกำกับดูแลทางการเงินของออสเตรียหรือ เอฟ เอ็ม เอ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คว้าใบอนุญาตภายใต้กรอบกฎหมายมีก้า หรือกฎระเบียบตลาดสินทรัพย์คริปโต พร้อมกับจัดตั้งสำนักงานใหญ่ประจำยุโรปที่กรุงเวียนนา หลังจากได้รับอนุมัติ Bybit จะสามารถให้บริการในฐานะผู้ให้บริการสินทรัพย์ดิจิทัลที่ได้รับการกำกับดูแลครอบคลุม ยี่สิบเก้า ประเทศ ในสหภาพยุโรปและเขตเศรษฐกิจยุโรปหรือ อี อี เอ เข้าถึงประชากรราว ห้าร้อย ล้านคนอย่างเป็นทางการ และได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบกฎเกณฑ์สากลของ อี ยู แล้ว
We've recently gained the U A E full license. Uh, so, you know, with our regulator, VERA. Uh, and then uh, I think using that license, we want to be able to, um, you know, penetrate and, you know, work it more through the whole region.
เพิ่งจะคว้าใบอนุญาตมีก้าได้ที่กรุงเวียนนา Bybit ก็ไม่รอช้าครับ เตรียมขยายทีมทันที โดยมีแผนจะจ้างพนักงานกว่า หนึ่งร้อย คนในพื้นที่เพื่อจัดตั้งทีมเฉพาะกิจครับ ที่ดูแลธุรกิจในยุโรปโดยตรง และนอกจากนี้ครับ ยังได้เปิดตัวโครงการที่ชื่อว่า Blockchain for Good Alliance หรือ บี จี เอ ที่ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยต่างๆครับ เพื่อผลักดันเทคโนโลยีบล็อกเชนเข้าสู่แวดวงการศึกษา ฟังดูแล้วถือว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยครับแต่พูดก็พูดเถอะครับ เส้นทางของบริษัทนี้ก็เรียกได้ว่าดราม่าหนักพอตัว เพราะเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ เพิ่งโดนแฮ็กครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ และได้สูญเสียเงินไปถึง หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์ เรียกได้ว่าเป็นการขโมยคริปโตที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาครับ แต่ยังไม่ทันได้พักหายใจหายคอ เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม ตำรวจเยอรมันก็ได้บุกเข้ายึดแพลตฟอร์มชื่อ อี เอ็กซ์ ซี เอช พร้อมกับตรวจยึดคริปโตมูลค่ากว่า สามสิบสี่ ล้านยูโร โดยมีเบาะแสครับว่าแพลตฟอร์มนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน จากเงินที่ถูกขโมยมาจาก Bybit ซึ่งเรียกได้ว่า Bybit กำลังเจอศึกสองด้านเลยครับ ทั้งต้องเจอฝ่าด่านขอใบอนุญาต และยังต้องตามรอยเงินที่ถูกขโมยไปอีก โดยเส้นทางบุกยุโรปของ Bybit ในครั้งนี้บอกได้คำเดียวเลยครับว่า เป็นการทะลุทะลวงแบบสุดๆจริงๆ แล้วต่อไปนี้จะสำเร็จในภารกิจอยู่ไหมก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมของอุปกรณ์ และแผนการของพวกเขาแล้วล่ะครับ พักนี้มีข่าวอาชญากรรมคริปโตสุดพีคจากทั่วโลกเลยครับ จนทำเอาคนทั้งวงการถึงกับอึ้ง โดยทางกระทรวงยุติธรรมของฝั่งสหรัฐครับเพิ่งฟ้องผู้ต้องหา สิบสอง ราย ซึ่งคนกลุ่มนี้ไม่ได้ขุดเหมืองหรือเทรดคริปโตนะครับ แต่ใช้วิศวกรรมสังคม แฮกฐานข้อมูลและล้วงกระเป๋าฮาร์ดแวร์วอลเล็ตจนกวาดเงินไปได้ถึง สองร้อยหกสิบสาม ล้านดอลลาร์ และในฝั่งไทยก็วุ่นไม่แพ้กันครับ พอได้มีหญิงสาวชาวเวียดนามถูกจับ หลังล่อลวงให้คนลงทุนด้วยคำโฆษณา ซึ่งได้กำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน โดยได้หลอกเหยื่อกว่า สองพันหกร้อย รายให้ลงทุนในคริปโตและ Forex ครับ โดยมูลค่าความเสียหายได้พุ่งสูงถึง สามร้อย ล้านดอลลาร์ ส่วนในฝรั่งเศสครับก็มีดราม่าไม่แพ้กัน พอเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา ตำรวจได้บุกจับผู้ต้องสงสัย สิบ กว่าคนในคดีลักพาตัวนักลงทุนคริปโตระดับเศรษฐี โดยถึงแม้จะมีเงินมีเหรียญคริปโตก็ไม่ได้แปลว่าจะปลอดภัยเสมอไปครับ ในขณะที่ตำรวจเวียดนามก็ไม่น้อยหน้าครับ ล่าสุดก็ได้ทลายขบวนการโกงคริปโตขนาดมหึมาไปได้อีกรายครับ
โครงการคริปโตที่มีชื่อว่า Matrix Chain ถูกเปิดโปงว่าเป็นหนึ่งในคดีหลอกลวงขนาดใหญ่ที่มีมูลค่าความเสียหายเกือบ สี่ร้อย ล้านดอลลาร์ นับตั้งแต่ก่อตั้งโครงการนี้ ได้ใช้คำโฆษณาเช่น เทคโนโลยีบล็อกเชนล้ำสมัย และผลตอบแทนมั่นคงสูง เพื่อดึงดูดนักลงทุน จนมีผู้ตกเป็นเหยื่อมากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บัญชี หลังการสืบสวนอย่างต่อเนื่อง ตำรวจเวียดนามก็สามารถระบุตัวผู้อยู่เบื้องหลังได้ และเปิดปฏิบัติการจับกุมตัวผู้ต้องหาหลายราย โดยในการตรวจค้น เจ้าหน้าที่ได้พบหลักฐานสำคัญ เช่นเส้นทางการเงิน ข้อมูลสคริปต์หลอกลวง และบันทึกการติดต่อ รวมถึงการยืนยันเบื้องต้นว่า Matrix Chain เป็นโครงการลงทุนปลอมที่วางแผนมาอย่างแยบยลเพื่อหลอกลวงประชาชน
พฤติกรรมล่าสุดของ Matrix Chain เรียกได้ว่าเกินต้านเลยทีเดียวครับ ที่ใช้ชื่อบล็อกเชนมาบังหน้า แต่เบื้องหลังจริงๆ คือการแชร์ลูกโซ่เวอร์ชันคริปโต โดยที่ตำรวจเวียดนามได้ตรวจสอบแล้วถึงพบว่า โครงการนี้ไม่ได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีใดๆเลยครับ แต่จุดขายของเขาคือการชวนคนมาเข้าร่วม ยิ่งดึงคนมาได้มากก็ยิ่งได้เงินมาก และผู้บริหารระดับภูมิภาคยังหลอกว่าจะได้ค่าคอมสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนฟังดูแล้วดูคุ้นๆไหมครับเหมือนตำราฝันรวยทางลัดสมัยก่อนเลยครับ แต่ผลก็คือนักลงทุนแห่กันเอาเงินไปให้ แต่ฝั่ง Team Project กลับใช้ชีวิตหรูหราเต็มรูปแบบ ที่ซื้อบ้านหรู ซื้อรถซุปเปอร์คาร์ จิบแชมเปญล่องเรือยอชต์ จนกลายเป็นละครชีวิตฟู่ฟ้าแบบสุดขั้วครับ ในขณะที่เหยื่อหลายคนไม่รู้จะไปฟ้องใคร เรียกได้ว่าเสียทั้งเงินเสียทั้งความรู้สึก แต่ก็ยังโชคดีครับที่ตำรวจเวียดนามทำงานเร็ว และกำลังเร่งตามล่าร่องรอยเส้นทางการเงิน โดยหวังจะช่วยเหยื่อกู้เงินคืนบางส่วนกลับมาให้ได้ แต่เหตุการณ์นี้ก็ถือเป็นบทเรียนใหญ่สำหรับนักลงทุนทุกคนเลยครับ ใครที่ชอบมาขายฝันให้คุณ แล้วคุณดันเชื่อแบบไม่คิดให้ดี สุดท้ายก็อาจจะไม่เหลืออะไรเลย อะไรที่ดูเหมือนจะได้กำไรดีเกินจริง คุณก็ควรคิดให้มากกว่าเดิมสองเท่าครับ เพราะกลิ่นที่คุณว่าหอมอาจจะไม่ใช่กลิ่นเงิน แต่เป็นกับดักที่เขาวางไว้ก็เป็นได้ครับ
ล่าสุดตำรวจเกาหลีได้แจ้งว่า ผู้ต้องสงสัยรายสำคัญในคดีฉ้อโกงการลงทุนสินทรัพย์ดิจิทัล ชื่อย่อ เอ ซึ่งเป็นผู้ดูแลคดีรายใหญ่ ได้หลบหนีไปต่างประเทศนานเกือบ สอง ปี ล่าสุดถูกจับกุมตัวและส่งให้กับอัยการดำเนินคดีแล้ว สำนักงานควบคุมทรัพย์สินต่างประเทศของกระทรวงการคลังสหรัฐระบุว่า Funnel Technology มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บไซต์โกงคริปโตหลายแห่งที่ เอฟ บี ไอ รายงาน มีผู้เสียหายที่สูญเงินรวมกันมากกว่า สองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ เปาโล อาโดอิโน ซี อี โอ ของบริษัทผู้ผลิต Stablecoin อย่าง Tether ได้เปิดเผยในงาน Bitcoin สองพันยี่สิบห้า ว่า บริษัทถือครอง Bitcoin มากกว่า หนึ่งแสน เหรียญ พร้อมกับทองคำมากกว่า ห้าสิบ ตัน นายกเทศมนตรีเมืองซานฟรานซิสโก ดานิเอล ลูรี กล่าวผ่านแพลตฟอร์ม X ว่า หลังจากที่ Coinbase ย้ายออกจากซานฟรานซิสโกเมื่อ สี่ ปีก่อน ตอนนี้กำลังจะกลับมาเปิดสำนักงานใหม่ในพื้นที่ Mission Rock ขนาด หนึ่งแสนห้าหมื่น ตารางฟุต ไมเคิล เซเลอร์ ผู้ก่อตั้ง Strategy กล่าวในงาน Bitcoin สองพันยี่สิบห้า ว่า หากนำ Bitcoin เข้าไปในงบดุล โอกาสประสบความสำเร็จภายใน ห้า ปีนั้นมีสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เอาละครับ และนี่คือเนื้อหาหลักของรายการในวันนี้ ช่องของเราครับมุ่งเน้นไปที่การรวบรวมข่าวสารที่มีคุณค่าทั้งในวงการคริปโต บล็อกเชน และเหมืองขุด มีทั้งข่าวสารและรายงานเชิงลึกครับ รวมไปถึงรายการ บี ที วี Insight Podcast ที่เราจะเชิญผู้เชี่ยวชาญในด้านคริปโต มานั่งพูดคุยและแลกเปลี่ยนความรู้กันในรายการ แล้วทุกคนแหละครับ อยากให้เราเชิญใครมานั่งพูดคุยกันในรายการก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ และถ้าคุณคิดว่าช่องของเรามีคุณค่า อย่าลืมกดแชร์และกดติดตามครับเพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกของเราและรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกๆวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับ แล้วมาเพิ่มความมั่งคั่งในตลาดกระทิงให้กับสินทรัพย์ของเราไปพร้อมกัน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ